พอทำเสร็จมันก็เฮ้ยแม่งดีว่ะทำไมกูไม่ออกแต่แรกวะสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับนุกจากช่อง up4you ในคลิปนี้ผมอยากพาทุกคนไปดูการเลเซอร์ขนบนใบหน้าเนี่ยพวกขนอ่อนๆเต็มใบหน้าเนี่ยจะพาไปดูว่าการเลเซอร์เป็นยังไงเนี่ยเราจะเห็น เราจะเห็นขนเล็กๆบนหน้า เนี่ยอย่าโฟกัสสิวช่วงนี้นอนน้อยสิวเยอะไปหน่อย โหเหงื่อ เนี่ยพวกขนเล็กๆอะไรเงี้ยตรงเนี้ยก็คือจะ ไปเลเซอร์ออก แล้วก็จะพาไปดูว่าเลเซอร์แล้วเป็นยังไงส่วนไอ้ขนบนหน้าตรงเนี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มี <laughs> ปัญหาอะไรกับมันเลยนะ แต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรออกมาก็เปิดในโซเชียลดูก็แบบเฮ้ยมีโปรรีมูฟขนบนใบหน้าก็แบบเดี๋ยวจะลองไปเลเซอร์ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมารีวิวว่าทำไปแล้วมันจะขึ้นมาอีกไหมขึ้นน้อยลงไหมหรือว่าเหมือนเดิมหรือว่ายังไงหรือว่าถ้าเกิดไม่มีขนมันจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยว เรา ไปกันเลย เนี่ยหลังจากเลเซอร์ประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยเราก็มาให้ดูเลย ยังมีรอยแดงๆอยู่เลย กลับมาถึงผมก็ได้ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าข้างนอกทั้งฝุ่นทั้งควันรถอะไรเงี้ยสกปรกเลยล้างหน้าก่อนแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าหลังจาก เลเซอร์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากเลเซอร์ไปเลยนะเห็นได้ทันทีว่าขนหายไปประมาณ 70-75% มันก็ยังเหลือขนเล็กๆอยู่ส่วนไอ้ขนพวกเนี้ยคุณหมอก็จะบอกว่า มันจะหลุดร่วงไปเองดูใกล้ๆกัน เนี่ยมันจะเหลือเนี่ยขนเล็กๆยังเหลืออยู่ ที่หน้าผากด้วย เนี่ย คือขนมันก็หายไปหมดเลยนะหายไปแบบว้าวขนหายไปแล้ว แล้วก็หลังจากเลเซอร์เห็นได้ทันทีว่าหน้าใสขึ้น bright ขึ้น up skin tone รู้สึกแบบเป็นคนพักผ่อนเพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสายตาผมคงหลอกทุกคนไม่ได้ว่าผมพักผ่อนเพียงพอระหว่างทำเลยนะระหว่างทำครั้งแรกไอ้พวกช็อตๆตรงเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกเจ็บ รู้สึกแค่จี๊ดๆแบบยิงเลเซอร์ไปปุ๊บแล้วก็จี๊ดทีนึงอะไรเงี้ยมันไม่เจ็บอ่ะไม่บอกไม่ถูกอ่ะแค่เนี้ย แค่เนี้ย แล้วก็มีกลิ่นควันลอยเข้าจมูกตรงนี้แม่งโคตรฟินเหมือนเอาไม้ช็อตยุงไปตียุงแล้วก็กลิ่นลอยขึ้นมาอะไรประมาณนี้รีมูฟขนเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็มี ทาเจลแล้วก็ IPL หน้าใส แป๊บเดียวเสร็จเนี่ยวันนี้วันที่11นะวันนี้วันที่11แล้วก็นัดคุณหมออีกทีหนึ่งวันที่18มีทำ3ครั้ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าวันที่18เป็นยังไง แต่ว่า พอมันออกไปรู้สึกว่า ทำไมกูไม่ออกแต่แรกวะ มันโอเคอ่ะมันโอเคส่วนของทำที่ไหนคลินิกไหนเป็นยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันท้ายคลิป วันนี้ก็วันที่ 18 แล้วเป็นวันที่หมอนัดเลเซอร์ครั้งที่ 2 ครั้งที่แล้ววันที่ 11 ก็ครบ 7 วันแล้ว ก็มาอัปเดตกันดูก่อนที่จะไปเลเซอร์ครั้งที่ 2 ว่าเป็นยังไงบ้างคือขนขึ้นมาแบบบางๆทั้งหมดทั่วหน้าแล้วแบบ ขึ้นมาเล็กๆอ่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเนี่ยมันจะเป็นแบบขนเล็กๆขึ้นมาทั่วหน้าแล้วก็รู้สึกว่ามันบางลงนะขึ้นมาบางลงก่อนที่ไปเลเซอร์ครั้งแรกเลเซอร์เสร็จก็อัปเดตอีกทีหนึ่งช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายด้วยแล้วก็แบบใช้ร่างกายหนัก ฝนตกด้วยฝนตกติดกันตลอดเลยก็โทรมนิดนึงโอเคเดี๋ยวไปเลเซอร์แล้ว
A few moments later.
อันนี้เดี๋ยวให้ช่วยถือไหมคะ
ไม่เป็นไรครับจับไปเองก็ได้ หลังจากเลเซอร์ครั้งที่ 2 ก็ รู้สึกได้เลยว่ามัน เกลี้ยงกว่าเดิม โดยที่แบบ เหมือนครั้งก่อนมันก็ยังเหลือจุดที่แบบไม่โดนใช่ไหมครั้งนี้คือคุณหมอก็จะเห็นชัดว่าตรงไหนที่ไม่โดนก็จะเน้นตรงนั้นอย่างตรงเนี้ยอาจจะรอบที่แล้วอาจจะระวังรอบตรงตาใช่ไหมตรงนี้มันก็จะเห็นแบบว่าเข้มกว่าส่วนแถวๆนี้ก็เลยเน้นไปทุกจุดที่มันเข้มกว่ารอบนี้หายไปประมาณ 80-85% เลยแบบเกลี้ยงเลยแล้วก็เหลือแบบขนเล็กๆอย่างรอบที่แล้วก็บอกว่าประมาณ 70-75 รอบนี้หายไปมากกว่าเดิมรอบหน้าวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนก็เว้นไป2อาทิตย์เลยก็เพราะว่าจริงๆหมอจะนัด1อาทิตย์แหละแต่ว่าก็บอกว่าขอ2อาทิตย์เพราะว่าจะได้เห็นได้ชัดว่ามันขึ้นมามากน้อยแค่ไหนจะได้เอามาถ่ายให้เห็นชัดๆเลยว่ามันลดลงไหมอย่างตรงเนี้ยเนี่ยจะเห็นขนใช่ไหมประมาณนี้ เนี่ยคือขน เนี่ยแถวเนี้ยคือแล้วตรงนี้ก็คือเกลี้ยงไปเลย เกลี้ยงไปแบบเห็นแต่สิวอะ แทบหมดเลยเหลือแต่แบบขนเล็กๆอะไรเงี้ยจะมาอัปเดตวันที่ 1 เดือน 11 ก่อนที่จะไปเลเซอร์ครั้งที่ 3 กลับมาแล้ววันนี้ก็วันที่ 31 เดือนตุลาพรุ่งนี้วันที่ 1พฤศจิก็เป็นวันที่ หมอนัดครั้งที่ 3สำหรับการเลเซอร์แล้วก็มาอัปเดตให้ดูว่าก่อนที่จะไปเลเซอร์ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 2 ผ่านมา2อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้างก็เนี่ยขึ้นมาแบบบอกเลยว่าขึ้นมาน้อยกว่า1อาทิตย์ของครั้งแรกงงป่ะ ไม่งงหรอกแบบ ครบ2อาทิตย์แล้วยังน้อยยังขึ้นมาบางแล้วก็น้อยกว่า ที่เลเซอร์ไป1อาทิตย์ครั้งแรกอ่ะ ครบ1อาทิตย์ของครั้งแรกตอนนี้ก็แบบขึ้นมาแบบมีแต่ขนเล็กๆอ่ะมีแค่บางเส้น ที่แบบที่เข้มขึ้นมาดูนะ เห็นปะน่าจะโฟกัสเนี่ย เหลือแต่ เล็กๆแบบขึ้นมาน้อยมากถ้าเกิดครั้งที่3อาจจะขึ้นช้ากว่านี้อีกจริงๆอ่ะเว้นสัก 3-4 อาทิตย์ยังได้เลยทำหลังจากครั้งที่3เสร็จก็จะ เว้นไปเลยสัก 3-4 อาทิตย์อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาถ่าย อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ ก็เลเซอร์หน้าไปครั้งที่ 3 ผ่านมาตอนนี้ก็ 20 วันแล้วก็ประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ตอนแรกว่าจะถ่ายตอน 2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยดีกว่า คือจะได้เห็นกันว่ามันขึ้นมากน้อยแค่ไหนเปล่าหรอกขี้เกียจจริงๆนะ <laughs> แล้วก็เพิ่งไม่ได้ถ่ายแหละ เห็นตาแดง นิดนึงก็เติมมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกก็เมื่อกี้ลองใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ คือไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์เลยเป็นคนสายตาสั้น เพิ่งมาสั้นประมาณปี 2 ปีนี่แหละแล้วเมื่อกี้ลองใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จใส่ไม่ได้แล้วเอาออกไม่ได้ ตาแทบบอดแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีแน่ๆเลย ก็คือเดี๋ยวหาคนมาสอนผมใส่คอนแทคเลนส์ก่อน โอเค แล้วอ่ะมาพูดกันเรื่องเลเซอร์หน้าครั้งที่ 3 ผ่านไป 3 อาทิตย์ 3 แล้ว ผ่านไป 3 อาทิตย์แล้ว เนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบมันก็ยังมันจะมีขนเล็กๆขึ้นมา แต่ทั้งหมดที่ขึ้นอ่ะ ก็คือมันจะขึ้นเป็นขนเล็กๆหมดเลยนะ มองไม่เห็นนะ พอมันเล็ก มันก็จะมีเส้นที่ยังขึ้นหนาอยู่ สักประมาณ10เส้นได้มั้ง เนี่ยอันเนี้ยจะเห็นชัดหน่อย ตรงเนี้ยเนี่ยเส้นน่ะ แล้วก็มีนี้เล็กน้อย ทั้งหน้ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นเลยนะผ่านไป 3 ครั้งแล้ว มันก็ยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นเป็นแบบเล็กๆต่างจากครั้งแรกที่ ได้ไปเลเซอร์เลยแบบเล็กจิ๋วเลย มันก็ขึ้นแบบเป็นขนบางๆอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้พวกเส้นที่ยังขึ้นหนาเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ4-5 ครั้งอ่ะมันถึงจะหายไปก็เลยแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลย จองไปอีก3ครั้งเลยลองดูว่า มันจะหายไปหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยก็คือคลิปนี้จริงๆเราทำสรุปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะตัดจบในครั้งที่3นี่แหละ แล้วก็ส่วนครั้งที่4 5 6 ค่อยไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เพราะว่ามันจะยาวเกินไปเนาะสำหรับ3ครั้งก็คือแบบเป็นที่น่าพอใจแล้ว เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเอาขนหน้าออกเลยนะ รู้สึกว่ามัน ดูผิวดีขึ้นเลย แล้วก็แบบมีคนทักว่ารูขุมขนดูเล็กลง เพราะว่ามันไม่มีขนออกมามันดูเล็กลงดูหน้าสว่างขึ้น3อาทิตย์มันขึ้นมาแค่นี้คิดว่ามันโอเคมาก ก็ เดือนหนึ่งเลเซอร์ ถ้าเกิดมันขึ้นมาแค่นี้เลเซอร์เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็โอเคอยู่ แต่คิดว่าถ้าเกิดเลเซอร์ไปสัก5ครั้งไม่รู้มันจะขึ้นไหมเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึง ส่วนที่ไปทำเลเซอร์ขนที่หน้าก็คือทำที่เชแซม ไม่ใช่ <laughs> ทำที่เฌอฌาร์มคลินิกชอกระเชอ2ตัวเฌอฌาร์มแล้วก็อยู่ที่ตั้งอยู่ที่อาคาร Move Amaze ใช่ไหมวะ Move Amaze ชั้น 3ซอยลาดพร้าว 19 ลง MRT ลาดพร้าวเดินไปถึง ข้อดีเลยอย่างแรกหน้าใสขึ้น หน้าแบบดูดีขึ้นผิวดูดีขึ้นอะไรเงี้ย คนที่ไม่มีขน หนาๆที่หน้าก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วแต่สำหรับผมที่เป็นขนเส้นหนา ตอนแรกก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยนะก็เลยก็แค่ลองไปทำดูเฉยๆพอทำเสร็จมันก็เฮ้ยแม่งดีว่ะอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากทำไปแล้วสังเกตได้ว่าสิวขึ้นน้อยลงมากๆพวกสิวอุดตันอ่ะ อาจจะแบบล้างหน้าสะอาดขึ้นหรือว่า เพราะว่ามันไม่มีขนไงแล้วก็พวกไขมันมันไม่เกาะตามขนอันนี้มโน <laughs> คิดเอาเองตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เรียนมาตั้งแต่ป.4 ถ้าเกิดคนแต่งหน้าคิดว่าน่าจะติดทนกว่าที่มีขนนะ แล้วก็ไม่เปลืองแป้งอะไรประมาณนี้แหละข้อควรระวังข้อเสียไม่น่าจะมีเนาะข้อควรระวังตอนไปทำอ่ะก็คือเวลาทำเสร็จอ่ะไอ้แพ็กเกจที่ผมจองเนี่ยมันเป็น เลเซอร์ขนอย่างเดียวแล้วก็มันไม่ได้มีทรีทเมนต์อะไรเลยนะแบบมอยเจอไรเซอร์หรือว่าใดๆให้มันชุ่มชื้นพอทำเสร็จมันจะรู้สึกแห้งๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยทำครั้งแรกก็เลยก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำนะแบบก็ไม่ได้สังเกตอะไรกับหน้าว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าพอทำครั้งที่2อ่ะรู้สึกเลยว่าหน้าแห้งๆคันๆเล็กน้อยว่ะ แล้วก็พอทำครั้งที่3แหละเอาเจลว่านหางจระเข้ถือไปเลย พอทำเสร็จปุ๊บออกมาเข้าห้องน้ำ เอาเจลถูโอเคแม่ง very good บอกเลยอันเนี้ย หรือว่าไม่ก็อาจจะลองถามที่คลินิกดูหลังเสร็จมีทำ ใส่มอยเจอไรเซอร์ใส่อะไรเพิ่มบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะซื้อเพิ่มได้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ให้ดูประมาณนี้เป็นที่น่าพอใจมากสำหรับ3ครั้งขึ้นมาแบบเนี้ย สำหรับคนที่ขนหนาสำหรับผมถือว่าหนานะตัวเองอ่ะส่วนตัวของตัวเองถือว่าหนาคิดว่าถ้าเกิดคนที่ขนบางกว่าเนี้ยถ้าทำ3ครั้งเนี่ยอาจจะขึ้นน้อยแบบไม่ขึ้นเป็นหนาอย่างนี้ละจะไม่มีหนาอย่างนี้แล้ว ไม่มีหนาแบบตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าเกิด ทำสัก5ครั้งอ่ะเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์บอกใต้คลิปแล้วกันว่ามันเป็นยังไงจะปักหมุดไว้ส่วนราคาก็ไปดูในเพจของเฌอฌาร์มหรือว่าโทรไปเฌอฌาร์ม <laughs> พูดยากอยู่ไหนเลยเพจของเฌอฌาร์มคลินิก แล้วก็ไม่ก็ทิ้งกลางไปถามเลยว่าก็ได้ว่ามีโปรอะไรบ้างอะไรตอนนี้หรือว่าดูในโกวาบิก็ได้ก็มีของเฌอฌาร์มอยู่ในโกวาบิด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้า